ปฏิบัติการรักโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
Mission of Love ครั้งนี้เรายกกองมาเพิ่มความร้อนแรงกับหนุ่มสาวระดับอุดมศึกษากันครับ แม่ว่าแต่ว่าแก้โจทย์รักจะถนัดหรือเปล่าต้องตามสองคู่หูชูรักลงพื้นที่สำรวจหัวใจของน้องๆกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับน้องๆครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราทีมรักมากมาย
สวัสดีค่ะ พวกเราชะตาฟ้าลิขิตแต่ชีวิตของพวกเราเสลอค่ะ
พระเจ้าน้องโน้ตพระเจ้า
พระเจ้าอะไร
น่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ สาวๆดูดีมีชาติตระกูลนะเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นความใฝ่ฝันของพี่มานานแล้วที่ได้มาเจอน้องๆวัยเรียนอย่างเงี้ยนะครับดูสิแน่นๆเลยนะ
อะไรแน่นๆคะ
คนนี้
อะไรแน่น
เสื้อแน่นพุงมากเลยอ่ะ
ค่ะแล้วก็วันนี้เราจะมาพบกับน้องๆค่ะกับหัวข้อที่หลายๆคนเนี่ยก็อยากรู้กันนะว่าจริงๆแล้วคนที่เรียนดีกับคนที่ทำกิจกรรมเด่นใครจะมีโอกาสประสบความสำเร็จเรื่องของความรักเรื่องของหัวใจมากกว่ากันค่ะ
เอาแล้วตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับ2กัปตันทีมดีกว่าขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ
เชิญเลยค่ะ
วิธีการตัดสินของเรายังไงดีครับพี่โน้ต
เป็นวิธีสามัญใช้กันมานานแล้วด้วยคือการจับไม้สั้นไม้ยาวนั่นเองค่ะ
นี่ เปรียบเสมือนกับหัวใจของพี่นะคะน้องน้ำ
หลายใจละสิ
มีแค่สองเพื่อความยุติธรรมนะครับ
ค่ะ
Ladies first gentlemen just before ครับ
นี่นะครับได้ไปแล้วนะครับน้องน้ำดึงมา
โอ้โห
ของน้องน้ำยาวกว่าครับ
ทีมที่จะออกมา present ก่อนก็คือทีมรักมากมายของน้องน้ำนั่นเองกับหัวข้อ
เด็กเรียนดี
ส่วนทีมที่2ตามมาติดๆนะคะของหนุ่มเอ็มคนนี้ค่ะหัวข้ออะไรคะ
ต้องเป็นเด็กกิจกรรมสิครับ
ปฏิบัติการรักของเรานะคะจะขาดคนสำคัญท่านนี้ไปไม่ได้เลยค่ะคุณหมอพันธ์ศักดิ์ ศุกระฤกษ์ค่ะ และตอนนี้นะคะ2ทีมเก่งกาจของเราก็พร้อมกันแล้วล่ะค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ทีมแรกว่าจะ present ได้เด็ดถูกใจขนาดไหนนะคะ
ต้อนรับทีมแรกของเราครับ
เชิญค่ะ
เราเป็นส่วนรวมเป็นนักศึกษาเราต้องทำกิจกรรมสิครับแล้วกิจกรรมมันดีอย่างไรล่ะครับกิจกรรมมันทำให้เราเป็นคนที่กล้าแสดงออกนะฮะในทางที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นการสั่งสมประสบการณ์ที่ดีด้วยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดของเด็กกิจกรรมนั้นก็คือเขารู้จักแบ่งเวลาครับเขาจะทำหน้าที่ของตนเองเนี่ยนะครับดีที่สุดนะครับรวมไปถึงดูแลคนที่เขารักเนี่ยอย่างดีด้วยนะครับ
เวลาเราออกไปไหนเราจะได้เจอผู้คนมากมายเราได้รู้ว่าใครหล่อใครหุ่นดีใครหน้าตาดีใครนิสัยเป็นยังไงแต่เด็กเรียนล่ะคะเด็กเรียนเจอใครเจอหนังสือเจอแคลคูลัสเจออาจารย์เจอกระดานค่ะ
ทีนี้ยังมีอีกหนึ่งทีมรออยู่ค่ะคุณหมอแล้วก็คุณผู้ชมค่ะซึ่งทีมนี้นะคะเขาพกพาความมั่นใจมาเต็มที่บทบาทจะเป็นยังไงทีมรักมากมายค่ะ
เด็กเรียนก็มีความรักได้เช่นกันค่ะไม่จำเป็นต้องแบบว่าเรียนอย่างเดียวนะคะสามารถแบ่งเวลาไปรักได้เช่นกันค่ะเวลาเรียนเสร็จแล้วเวลาเราติวกิจกรรมในกลุ่มอาจจะมีเพื่อนผู้ชายอยู่มั่งก็ได้นะคะเราอาจจะแบบว่าติวกันไปสบตาปิ๊งปิ๊งมีความสุข ฉลาดด้วยแถมมีความรักด้วยเป็นอะไรที่ perfect มากค่ะ เด็กกิจกรรมเหรอคะออกจากเจ้าชู้นะคะเพราะสามารถเจอคนได้เยอะแยะสู้เด็กเรียนไม่ได้ค่ะรักเดียวใจเดียวหนึ่งเดียวในใจค่ะ เด็กเรียนก็เป็นที่หมายปองของหนุ่มๆนะคะ บอกว่าฉันเป็นเด็กเนิร์ดทำอะไรก็ต้องเรียนแว่นตาหนาๆผู้ชายก็ต้องคิดว่า อยากสอยไอ้นี่มากินจังเลย
เด็กหนอเด็กกิจกรรมใจหวั่นไหว ไม่รู้ใครเป็นใครใจสับสน ไปแข่งเชียร์เจอหนุ่มๆใจเวียนวน เอ๊ะไอคนที่คบอยู่จะทำไง เมื่อตะกี้นะคะเด็กกิจกรรมเขาบอกว่าเขาแบ่งเวลาได้ดีขอโทษนะคะแบ่งเวลาไปบริหารความรักจนเกินไปหรือเปล่าคะแต่เด็กเรียนสิคะนอกจากที่จะรักเรียนแล้วเขายังเรียนที่จะรักด้วยนะคะเด็กเรียนในปัจจุบันไม่ใช่จะเอหนังสืออยู่แต่ในห้องอ่านหนังสือสวมแว่นตาเจอหนังสือไม่ใช่ค่ะปัจจุบันนี้เด็กเรียนเขาพัฒนาแล้วนะคะ
ยกแรกผ่านไปมีทั้งฮาทั้งแค้นอย่างนี้ต้องให้เวลาแก้เกมแต่ละทีมจะงัดอะไรมาสู้ต้องให้เวลากันหน่อยนะครับ งั้นช่วงนี้มาฟังเสียงกองเชียร์กันดีกว่าว่าให้ใจกับทีมไหน
หลังจากที่หลบซ่อนตัวอยู่นานนะครับตอนนี้ผมเจอแล้วคุณผู้ชม
เด็กดีเป็นสีแก่พระพุทธเด็กเป็นตุ๊ดพระพุทธกุ้มใจ
คนนี้พระพุทธไม่ปลื้ม เราคิดว่าคนที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าในด้านความรักเนี่ยน่าจะเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนหรือว่าเด็กที่เก่งทางด้านกิจกรรม
ค่ะเชอรี่ก็คิดว่าเด็กที่ตั้งใจเรียนมากกว่านะคะ เพราะว่ากิจกรรมเจอคนเยอะก็จริง แล้วก็เดี๋ยวก็ชอบคนนั้นชอบคนนี้ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นนะคะแต่เด็กเรียนก็คือรักเดียวใจเดียว
ดิฉันคิดว่า กิจกรรมดีเด่นน่าจะประสบความสำเร็จมากกว่าค่ะ ได้พบปะผู้คนมากมายมากกว่ากลุ่มการเรียนดีเด่น
เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่กับฝูงคนได้รู้จักคนแปลกใหม่ น่าจะทำให้เราเข้าใจกับเรื่องของความรักได้มากขึ้น นี่คือสิ่งที่แกพยายามจะถ่ายทอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห
พี่ก็เข้าใจหนูดีเนาะค่ะก็แบบว่า
พี่ไม่มีวันเข้าใจคนอย่างแกหรอก เราคิดว่าฝั่งไหนน่าจะประสบความสำเร็จมากกันและทำไม
คิดว่าน่าจะเป็นฝั่งกิจกรรมนะ
อ๋อ
มันเจอเยอะไงมันเจอเยอะแบบเดินไปไอ้นี่หล่อ
อ๋อ เฮ้ย
และแล้วก็มาถึงเวลาแก้เกมทีมไหนจะเป็นต่อหรือแผ่วปลายมาวัดกันที่ฝีปากกันครับ
เด็กเรียนเรียนดี งานก็มีทำสามีก็มีได้ นางฟ้าชัดๆ เพราะเราสวยและรวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่บอกว่าเด็กกิจกรรมนะคะหลายใจก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเด็กกิจกรรมต้องเจอผู้คนมากมายและมีสิทธิ์เลือกได้ค่ะ แล้วจำคติหนึ่งได้ค่ะ คือจงซื่อสัตย์กับแฟนตัวเองแล้วจงคืนเคงกับแฟนคนอื่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
เด็กเรียนหรือว่าเด็กกิจกรรมที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักมากกว่านะคะ ก็ต้องขอเสียงปรบมือให้กับกูรูรักของเราค่ะ คุณหมอพันศักดิ์นั่นเองค่ะ
คนที่เรียนหนังสือเป็นคนฉลาดไหมครับ คนทำกิจกรรมเป็นคนมีเมตตาไหมครับ น้องๆจะไปมองนะว่าไอ้กิจกรรมเป็นรักงนรักง่ายๆแต่คนที่จะทำกิจกรรมแปลว่าอยากจะทำให้คนอื่นเขามีความสุขใช่ไหมครับอยากจะทำอะไรร่วมๆกันใช่ไหมครับไอ้คนทำกิจกรรมเป็นคนมีเมตตา คนเรียนหนังสือเป็นคนฉลาดแต่ถ้าเกิดคนนั้นทำทั้งกิจกรรมด้วยและเรียนหนังสือให้ดีเป็นคนที่สมบูรณ์แบบครับอยากจะให้น้องลองนึกถึงภาพของสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าด้านหนึ่งคือการเรียนด้านหนึ่งคือความรัก ด้านหนึ่งคือเรื่องส่วนตัวด้านหนึ่งคือเรื่องของครอบครัว ถ้าเราจะเป็นนักศึกษาซึ่งประสบความสำเร็จเราจะต้องทำให้เกิดความสมดุลครับของความรักการเรียนเรื่องของครอบครัวและเรื่องต่างๆที่ให้แก่สังคมนั้นคนที่จะประสบความสำเร็จครับไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง ทั้งคนที่ฉลาดหรือคนที่ทำกิจกรรมแต่คนที่เป็นทั้งสองอย่างในคนคนเดียวกันครับ
ตอนนี้เราพักกันสักครู่เดียวห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนแป๊บเดียวกลับมาสนุกกันต่อชูรักชูรสครับ
สักครู่เดียวค่ะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรวันนี้ไม่พร้อมเดี๋ยวคราวหน้าเรามาทดลองกันใหม่ดีไหมผู้หญิงเองเขาก็ต้องสงสารสามีเหมือนกันเขาก็คงจะ
และไม่ว่าเมื่อไร แค่มีเธอใกล้ๆ